จากประสบการณ์ของครูเลิฟนะคะที่เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะทั้งโรงพยาบาลรัฐแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนนะคะก็จะเข้าใจเลยนะว่าบางบ้านนะคะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แข็งแรงมาตลอดแล้วพอมีคนใดคนหนึ่งนะคะหรือว่าเป็นผู้สูงอายุเนี่ยที่เริ่มป่วยนะคะเริ่มเจออาการใหม่ๆโรคใหม่นะคะหรือว่าโรคที่ไม่เคยเป็นมาก่อนหรือว่าโรคร้ายก็ตามเนี่ยวันนี้ครูเลิฟจะสรุปให้3ข้อนะคะถ้าเกิดเราเจอเรื่องแบบนี้เราจะทำยังไงดีครูรู้ว่าทุกคนเครียดคนในบ้านเครียดเจ้าตัวเครียดนะคะหนึ่งเลยค่ะคือตั้งสตินะคะตั้งสติก่อนครูเลิฟเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออกนะคะโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพเนี่ยนะคะเดี๋ยวนี้นวัตกรรมทางการแพทย์นะคะมันไปไกลแล้วนะคะนะมีตัวช่วยหลายอย่างมากมายนะคะแล้วก็2ค่ะให้คุณนะคะไปปรึกษาคุณหมอเฉพาะทางนะคะในเรื่องโรคนะนั้นๆนะคะแล้วคุณหมอก็จะแนะนำให้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างหรือว่าให้เราสอบถามได้